กุ้งที่สับไว้แล้ว เราเตรียมใส่ชาม แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปสักฝาหนึ่งก็ได้ จากนั้นก็ใส่ตัว ผงวิเศษเข้าไป ตัวผง ~MagiC ตรงนี้เราสามารถกะเอาก็ได้ว่าไม่จำเป็นต้องมาก เนี่ย ใส่นิดๆหน่อยๆพอแล้ว เพราะว่า1ซองทำกับอาหารเม็ดได้ตั้งครึ่งกิโล แต่นี้เราเป็นอาหารสดเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเพราะอาหารสดเราใช้แค่นิดเดียว แต่ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะฮะไม่มีปัญหา แต่อาหารสดเนี่ยถ้าเรามีน้ำช่วยด้วยเนี่ย มันก็จะดูดซึมเข้าเนื้อแต่เราต้องทำแล้วพักทิ้งไว้ก่อน เราคลุกให้ทั่วๆกลิ่นหอมมันจะค่อยๆขึ้นมาเอง เสร็จแล้วเราก็ พักทิ้งไว้ในตู้เย็น สัก10 นาทีก็ได้